สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยุนะคะอยู่ที่ PUM Auto Import Pattaya ค่ะ วันนี้เราจะพามาดูในส่วนของ New Toyota Alphard แซด สี่สิบ นะคะสำหรับโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ เราเสนอขายอยู่ที่ สี่จุดสองเก้า ล้านบาทนะคะสำหรับราคานี้เป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสิงหาคมนี้นะคะ ท่านใดต้องการรถตู้สำหรับผู้บริหารรถตู้ของครอบครัวนะคะ รถตู้ที่ให้ในเรื่องของภาพลักษณ์นะคะ ในเรื่องของความสวยงามความหรูหรานะคะต้องยกให้เขานะคะสำหรับ New Toyota Alphard แซด สี่สิบ นะคะ เรามีในส่วนของแคมเปญพิเศษนะคะ ออปชั่นพิเศษส่วนลด แล้วก็ในส่วนของของแถมแบบจุกๆเลยนะคะ พร้อมจบปิดทุกดิวนะคะ เงื่อนไขนะใด ๆ ที่ลูกค้าต้องการนะคะทักมาที่ยุพินได้เลยนะคะ ยุพินพร้อมที่จะจบพร้อมทุกดิวนะคะ ในส่วนของการบริการหลังการขายที่สำคัญราคานะคะ มอบเป็นพิเศษสำหรับวันนี้นะคะ เรายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สำหรับ PUM Auto Import Pattaya One Stop Service ค่ะที่นี่นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ